ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ได้เวลาเลิกงามยามดีแล้วนะครับ ที่จะต้องทำเป็นห้องเรียนออนไลน์นะครับ เพื่อเป็นสื่อสำเร็จนะครับ ซึ่งสามารถ นักเรียนสามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ ในการเรียนหรือในการทบทวนงาน ทบทวนการบ้านหรือแบบฝึกต่างๆนะครับ ซึ่งเราถือว่าในช่วงเทศกาลโควิดนะครับโควิด -19 กำลังระบาดอยู่ขนาดนี้นะครับ เราก็จำเป็นต้องปรับตัวทั้งครูผู้สอนและก็เด็กนักเรียนด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาสักเล็กสักน้อยก็ตามแต่นะครับ เราก็ต้องพยายาม ที่จะต้องมีการจัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับของครูนะครับ เป็นรายวิชาเคมีนะครับ ครูดิวห้องเรียนเคมีครูดิวนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างอะตอมนะครับ ซึ่งเป็น unit หนึ่งในหน่วยแรกของเรื่องของ รายวิชาเคมี1นะครับ ที่เราจะต้องมีการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้นะครับ ซึ่งเลื่อนไปเปิดเป็น 1 กรกฎาคม นะครับ เราก็ต้องลองดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาลองเข้าสู่บทเรียนเลยนะครับว่า ต่อไปนี้เราจะต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ นะครับ เป็นรายวิชาเคมีรหัสวิชานะครับว30221นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาของนักเรียนชั้นม.4 นะครับ เนื้อหาในบทเรียนทั้งหมดในวิชาเคมี1นี้จะประกอบไปด้วย3 unit นะครับ unit แรกก็คือเรื่องความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ unit ที่2ก็คือเรื่องของโครงสร้างอะตอม แล้วก็มีตารางธาตุแทรกเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ unit ที่3ก็คือพันธเคมี ก็มีการปรับเปลี่ยนตามหลักสูตรนะครับ หลักสูตรแกนกลางฉบับปรับปรุงปี 2560 แล้วนะครับ ซึ่งโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลก็ใช้มาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งม.6 รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่ใช้หลักสูตรใหม่ครบ 3 ปีพอดีนะครับ ทีนี้เรามาดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ การศึกษาเกี่ยวกับอะตอมนะครับ ว่าเราจะต้องไปรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ในเรื่องของเกี่ยวกับอะตอมเนี่ยมันเป็นแนวคิดของนักเคมีตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง คือเป็นเรื่องของช่วงแรกๆจะเรื่องของเกิดจากนักวิทยาศาสตร์ มีการ จินตนาการขึ้นมาว่าสารรอบตัวเรานี่ควรจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เช่นการมโนภาพเอาโดยการเอานำไปใช้กับกล่องปริศนาขึ้นมา โดยที่ว่าภายในกล่องปริศนาหรือกล่องทึบเหมือนกล่องลังนะครับ โดยที่เรามองด้วยตาไม่เห็น แล้วก็ให้ตัวเราเองหรือตัวนักเรียนหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ลองล้วงเข้าไป ว่าภายในกล่องนั้นนักเรียน ล้วงไปแล้วสัมผัสแล้ว แล้วก็จินตนาการออกมาวาดเป็นรูปทรงหรือลักษณะเป็นยังไงบ้างว่าเราสัมผัสแล้วมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างภายในกล่องสี่เหลี่ยมเหล่านั้นนะครับ แล้วปรากฏว่า ทุกคนสัมผัสไปแล้วก็ตอบได้ว่ามีลักษณะเป็นทรงกลมหมดเลยนะครับ ดังนั้นบุคคลที่มีแนวคิดต่างๆที่เราจะต้องมาศึกษาเราต้องเรียนรู้กับเขาเนี่ย ว่ามีอะไรบ้างนะครับใครบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ที่ไปที่มาทั้งหมดเรามาดูว่าเกี่ยวกับอะตอมเนี่ยมีบุคคลที่กล่าวถึงเกี่ยวกับอะตอมเนี่ยกี่คนกี่แบบ ซึ่งนักเรียนก็จำเป็นต้องไปรู้ว่าแต่ละแบบมีลักษณะเป็นยังไงที่ไปที่มานะครับแล้วก็ตั้งแต่แบบที่1จนถึงแบบปัจจุบันเนี่ย ทำไมแบบปัจจุบันถึงสามารถใช้ได้อยู่จนตลอดโดยไม่มีใครมาหักล้างได้เลยนะครับแล้วทำไมแบบที่1แบบที่2แบบที่3แบบที่4ถูกยกเลิกไปแต่บางกรณีบางเหตุผลก็ยังใช้ได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะยังเป็นประโยชน์ในการพิจารณาคุณลักษณะต่างๆของธาตุอยู่นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็คือจอห์นดอลตัน นะครับ บุคคลที่2นะครับก็คือ ทอมสัน เจเจ ทอมสันเซอร์โจเซฟ จอห์น ทอมสันนะครับเป็นชาวอังกฤษเหมือนกัน บุคคลที่3นะครับ เออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ด เป็นชาวเยอรมันนะครับ บุคคลที่4นะครับ คือนีลส์ โบร์ และ แบบที่5นะครับแบบที่5ที่เราใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือกลุ่มหมอกอิเล็กตรอน กลุ่มหมอกอิเล็กตรอนนี้นักเรียนเห็นว่าไม่ได้พูดถึงชื่อนักวิทยาศาสตร์เลย เพราะใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของสมการชโรดิงเงอร์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้ามาช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะครับว่าอิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่เช่นไรในรอบสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็นำมาอธิบาย แล้วก็เป็นการพิสูจน์ทราบ ปรากฏว่าเป็นไปตามความเป็นจริง ดังนั้นแบบที่1 2 3และ4จึงจำเป็นต้องยกเลิกไปนะครับแต่เหมือนที่ครูได้พูดถึงไปแล้วว่าตอนต้นว่าบางกรณีก็ยังคงนำมาใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาต้องมาศึกษาก่อนที่เข้าสู่ดอลตันเนี่ย เราจะต้องมาดูว่า โครงสร้างของอะตอมในยุคแรกๆเป็นเช่นไรนะครับ บุคคลที่พูดถึงเกี่ยวกับ อะตอมในยุคแรกๆเลยนะครับสองท่านนี้เลยครับ คือ ลิวซิปุสและก็เดโมคริตุสนะครับ สองนักปราชญ์ชาวกรีกสองคนนี้ได้เสนอทฤษฎีเกี่ยวกับอะตอมไว้ว่าดังนี้ครับ สารทั้งปวงนี่มีองค์ประกอบพื้นฐานที่เล็กที่สุด ที่เรียกว่าอะตอม ซึ่งตัวอะตอมนี้มาจากภาษาอังกฤษภาษากรีกนะครับก็คืออะโทมอส อะเอคือแปลว่าไม่ นะครับ ส่วนโทมัสคือแบ่งไม่ได้อีกแล้ว แสดงว่า อะโทมัสหรืออะตอมนั่นเองที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ เป็นสิ่งที่แบ่งแยกไม่ได้อีกแล้ว นั่นแสดงว่าถ้าเป็นสิ่งที่แบ่งแยกไม่ได้แล้วก็ควรจะเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดเหมือนที่ครูได้พูดตอนต้นเมื่อกี้ว่าในกล่องปริศนาเมื่อกี้เมื่อผู้ทำการทดลองไปจับสัมผัสดูแล้วปรากฏว่ามีลักษณะเป็นทรงกลมหมดเลย ดังนั้นนั่นแสดงว่าทรงกลมนั้นต้องเล็กที่สุดแล้วที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนั้นๆดังนั้นทรงกลมเล็กนั้นเราจึงเรียกว่าอะตอมนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ อะตอมแบบจำลองอะตอมแบบแรกเลยนะครับ บุคคลแรกเลยที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีอะตอม แล้วก็ เป็นพื้นฐานปูพื้นฐานเป็นประโยชน์หลักต่อนักเคมีท่านอื่นๆจนถึงปัจจุบันจนถึงแบบปัจจุบันนั่นเอง บุคคลแรกก็คือคนนี้นะครับ ทฤษฎีอะตอมของดาลตัน ดาลตันท่านพูดถึงเกี่ยวกับทฤษฎีอะตอมไงบ้าง ก็คือเอาแนวคิดจากเดโมคริตุส เมื่อกี้นะครับ มาสร้างเป็นทฤษฎีขึ้นมา ในเมื่ออะตอมมันเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดแล้ว นะครับแบ่งแยกไม่ได้ ทำลายให้สูญหายไปไม่ได้ หรือแม้แต่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ไม่ได้ด้วยนะครับถือว่าเล็กที่สุดแล้ว ประการต่อมานะครับ อันที่2อะตอมของธาตุเดียวกันสมบัติย่อมเหมือนกัน จะแตกต่างกันไม่ได้โดยเด็ดขาดหมายความว่า ถ้านักเรียนไปเจออะตอมของธาตุอลูมิเนียม ที่จังหวัดจันทบุรี ดังนั้นอลูมิเนียมที่จังหวัดปัตตานีก็จะต้องมีคุณสมบัติเหมือนกันทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นความหนาแน่น หรือการเกิดปฏิกิริยาหรือจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็แล้วแต่ สมบัติเหล่านี้จะต้องเหมือนกันทุกประการแตกต่างกันไม่ได้โดยเด็ดขาด นะครับ และข้อที่3ทฤษฎีอะตอมของดอลตันท่านกล่าวว่า สารประกอบ ถ้าเรียนย้อนกลับไปตอนที่ม.3 นะครับคำว่าสารประกอบสารประกอบคือเป็นสารบริสุทธิ์ประเภทหนึ่งนะครับที่เกิดจากอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันต่างโทษนะครับอะตอมของธาตุต่างชนิดกันมารวมกัน นะครับเช่น ธาตุไนโตรเจนทำปฏิกิริยากับธาตุไฮโดรเจน สุดท้ายเราจะได้สิ่งใหม่ขึ้นมาคือแก๊สแอมโมเนีย นะครับเราถือว่าเป็นสารประกอบแล้ว แต่ถ้าคุณครูนำธาตุไนโตรเจน มารวมกับธาตุไนโตรเจน นักเรียนจะได้เป็นสารที่มีขนาดใหญ่ขึ้นคือโมเลกุลของไนโตรเจน แต่สมบัติไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมทุกประการแต่เพียงแต่ขนาดมันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง แต่แอมโมเนีย สมบัติต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับ อันนี้เราถือว่าเป็นสารประกอบ และอัตราส่วนของไนโตรเจนกับไฮโดรเจนที่ครูได้พูดถึงยกตัวอย่างไปเมื่อกี้จะต้องเป็นเลขลงตัวน้อยๆเสมอหรือเลขอย่างต่ำนั่นเอง ซึ่งข้อที่3ก็จะเป็นประโยชน์ที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ Social Chemistry อีกครั้งหนึ่งนะครับในภาคเรียนหน้า นะครับนี่คือทฤษฎีอะตอมของดาลตันทั้ง3แบบ นะครับ เรามารู้จักหน้าตาของดาลตันหน่อยนะครับ เป็นเช่นนี้ครับ นี่คือลักษณะแบบจำลองอะตอมของจอห์นดอลตัน เล็กที่สุดและเป็นทรงกลม แบ่งแยกหรือทำลายผ่าไม่ได้เลยนะครับยิงปรมาณูยิงนิวเคลียร์เข้าไปไม่ได้ ถ้าเป็นไปตามทฤษฎีอะตอมของจอห์นดอลตัน นี่ครับ นี่คือดาลตัน นะครับ แบบจำลองอะตอมของดาลตันเนี่ย นักวิทยาศาสตร์บอกว่าไม่ค่อยถูกต้องมากนักนะครับ แต่ประโยชน์คือสร้างเป็นพื้นฐานให้กับนักเคมีท่านอื่นต่อการศึกษาต่อนะครับ ทีนี้มาดูอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือทอมสัน ทอมสันนี่เป็นนักเคมีอีกท่านหนึ่งที่ต่อจากจอห์นดอลตัน ท่านกล่าวว่าสิ่งที่ดอลตันได้พูดถึงเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นจริง ถ้าอะตอมเล็กสุดจริง การทดลองของเขาจะต้องไม่เกิดปรากฏการณ์ใดๆนะครับ ไม่มีผลใดๆเลยนะครับ นี่ครับ ทอมสัน นะครับ ท่านทำยังไงครับ ศึกษาเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของแก๊ส ใช้แก๊สอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ศึกษาตัวอื่นนะครับ เพราะแก๊สโดยทั่วไปแล้วนะครับ ไม่นำไฟฟ้า นะครับ ทีนี้ ศึกษาการไฟฟ้าอย่างไร โดยใช้หลอดรังสีแคโทด หลอดรังสีแคโทด นักเรียนอาจจะนึกไม่ถึงว่ามันคืออะไร นักเรียนลองนึกถึงหลอดไฟ หลอดฟลูออเรสเซนต์เราใช้ตามบ้านนะครับ หลอดยาวๆนะครับ ไม่ใช่หลอดนีออนนะครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์ นักเรียนจะว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์เราจะปิดท้ายหัวท้ายด้วยขั้วไฟฟ้า ซึ่งทำด้วยโลหะ ภายในหลอดฟลูออเรสเซนต์ จะไม่มีอากาศอยู่ เพราะถ้ามีอากาศอยู่หลอดฟลูออเรสเซนต์ก็จะแตก นะครับ แต่ทำไมเราเห็นเป็นแสงขาวๆออกมา เพราะเราใส่บรรจุแก๊สเข้าไป นะครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่าน มีการสะท้อนแสงออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะหลอดแก้วที่ครูพูดถึง หรือว่าหลอดเราเรียกว่าหลอดรังสีแคโทดมันเป็นยังไงครับ อันนี้ครูทบทวนกลับไปอีกนิดหนึ่งนะครับ Atomic Structure หรือ Atomic Theory นะครับ ก็คือหน่วยที่เล็กที่สุด ของสาร แบ่งแยกทำลายไม่ได้ครับ นี่ครับ H กับ O ทำปฏิกิริยากันได้เป็นโมเลกุลน้ำ ยิงไปด้วยเลยครับ ได้เป็นสารหรือสารนั่นเอง ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี้ข้อสรุปนะครับ ทฤษฎีอะตอมของดาลตันที่มาก็คือเดโมคริตุสเป็นการสรุปอีกรอบหนึ่ง นะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 2 นะครับ รวมกันอะตอม X อะตอม Y นี่คือสารประกอบที่เกิดขึ้นอัตราส่วนเป็นอย่างต่ำเสมอครับ โครงสร้างอะตอมนะครับ ทอมสัน ค้นพบอิเล็กตรอนนะครับ ทีนี้การค้นพบอิเล็กตรอนบอกว่าอิเล็กตรอนที่ท่านค้นพบเนี่ยมีลักษณะเป็นประจุลบครับ มีมวลประมาณ1ส่วน 2,000 ซึ่งน้อยมากครับ ถ้านักเรียนเอา 2,000 ไปหาร นะครับ เบามากครับ เท่ากับมวลของไฮโดรเจนประมาณนั้น เขาศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของหลอดรังสีแคโทดว่าเป็นยังไงเมื่ออยู่ในสนามแม่เหล็กพฤติกรรมของแก๊สที่อยู่ในหลอดรังสีแคโทดนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างที่หลอดรังสีแคโทดที่ครูได้พูดถึงไป นักเรียนเห็นว่าส่วนนี้ก็คือมีลักษณะเป็นหลอดแก้ว นะครับ เป็นหลอดแก้ว นะครับ มีชื่อนะครับขั้วแอโนดขั้วแคโทดขั้วแอโนดคือขั้วบวก ขั้วแคโทดคือขั้วลบ นะครับ ภายในหลอดแก้วนี้จะไม่มีอากาศบรรจุอยู่เลย นะครับ อันนี้จะเป็นสนามแม่เหล็ก หมายความว่าเมื่อเราเปิดกระแสไฟฟ้าที่เป็นถังสีออกส้มๆนะครับ ด้านล่าง High Voltage นั่นคือแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าศักย์สูงปล่อยออกไป นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอธิบายละเอียดอีกรอบหนึ่ง เซอร์โจเซฟจอห์นทอมสันเป็นผู้ค้นพบอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ เรามาดูครับ นี่คือลักษณะของหลอดรังสีแคโทด นั้นการทดลองของทอมสันทำโดยแบบนี้เลยนะครับ แคโทด ต่อเข้ากับขั้วลบของแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็แอโนดต่อเข้ากับขั้วบวกของแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าเช่นกัน เราจะเห็นว่าภายในหลอดแก้วนะครับ จะไม่มีอากาศอยู่เลย ความดันเป็นสุญญากาศครับ เราบรรจุแก๊สเข้าไปด้านในในหลอดสีเขียวตรงนี้นะครับ นี่คือแก๊สอยู่ด้านในแล้ว แก๊สอะไรบ้าง อาจจะเป็นแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไนโตรเจน แก๊สฮีเลียม แก๊ส ออกซิเจนเข้าไปแล้วแต่เราจะเลือกเอา นะครับ จากนั้นเราก็เปิดสวิตช์เลยครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บกระแสไฟฟ้าก็จะไหลจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายมายังขั้วโลหะเหล่านี้ นะครับ มาอยู่ที่ขั้วเหล่านี้ครับ จากนั้นปรากฏว่าเมื่อทำการทดลองไปปุ๊บ ไม่เกิดปรากฏการณ์ใดๆเลย มองสิ่งใดไม่เห็นเลยครับ ภายในหลอดแก้วสีเขียวนี้ ดังนั้นทอมสันจึงจำเป็นจะต้องเติมสารเรืองแสงเพื่อช่วยทำให้เกิดการมองเห็นด้วยตาได้ เพราะว่ารังสีเหล่านี้หรือแสงเหล่านี้มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวมนุษย์เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ดังนั้นเติมสารเรืองแสงชนิดหนึ่งลงไปเรียกว่าซิงค์ซัลไฟด์ ZnS ฉาบเข้าไปในหลอดแก้วสีเขียว นะครับ เมื่อเราฉาบเข้าไปในหลอดแก้วสีเขียว ปรากฏว่าเปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่ง มีลำแสงวิ่งพุ่งผ่านมาเลยนะครับ เป็นจุดประกายเกิดขึ้น จุดนี้จึงทำให้ทอมสันเกิดข้อสงสัยว่า ไอตัวลำแสงหรือเส้นสีเหล่านั้นมันมาได้อย่างไร มันเกิดจากอะไรกันแน่ แสดงว่าในหลอดรังสีแคโทดอันนี้เป็นการพิสูจน์ให้เราทราบได้ว่า ตัวแก๊สสามารถนำไฟฟ้าได้ครับ แต่ไม่ใช่ที่ภาวะปกติ มันจะสามารถนำไฟฟ้าได้ก็ณภาวะที่ 1 จะต้องมีความต่างศักย์สูงประมาณ 10,000 โวลต์ที่สีแดงนะครับ ประการที่ 2 ครับ ความดันภายในหลอดแก้วต้องเป็นสุญญากาศ คือไม่มีความดันเลย ไม่นั้นหลอดแตก ประการที่ 3 ครับ บรรจุแก๊สเข้าไปในหลอดแก้ว ประการที่ 4 จะต้องมีขั้วไฟฟ้าที่เราเรียกว่าขั้วอิเล็กโทรดนะครับ ขั้วทางซ้ายคือแคโทดต่อเข้ากับขั้วลบของแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้า ขั้วทางขวาคือแอโนดต่อเข้ากับขั้วบวกของแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้า อันนี้เราเรียกว่าหลอดรังสีแคโทด ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าแก๊สสามารถนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับ จากนั้นครับ เมื่อทอมสันพบแล้วว่าแก๊สสามารถนำไฟฟ้าได้ เขาทำยังไงต่อนะครับ วิธีการเขาดัดแปลงเลยครับ ถ้าหากว่าอะตอมนะครับเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดจริงๆแล้วนะครับ ผลการทดลองน่าจะไม่เกิดนะครับ ดังนั้นวิธีการทำยังไงบ้าง ตัวอย่างอันนี้คือการเติมสารเรืองแสงเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อให้เกิดเนี่ยจุดสีแดงๆที่วิ่งผ่านมานี่นะครับ นี่คือรังสีที่วิ่งออกมานะครับ อย่าลืมนะครับภายในสีเหลืองนี้มีแก๊สอยู่นะครับพวกแคโทดเข้าไปหน่อยจากนั้นเขาก็ลองแปลงเปลี่ยนใหม่ครับ ขยับแอโนดมาไว้ตรงกลางเลยครับ เจาะรูกึ่งกลางด้วยครับ จากนั้นเอาฉากเรืองแสงเนี่ยที่เป็นซิงค์ซัลไฟด์ที่ครูได้พูดถึงตอนต้นเนี่ยมาปิดที่ปลายหลอดแก้ว แล้วก็เปิดสวิตช์ครับสีเขียวเปิดครับ มีจุดสว่างเกิดขึ้นที่ฉากเรืองแสง แสดงว่ามีรังสีพุ่งออกจากขั้วแคโทดคือขั้วทางซ้ายมือของนักเรียน ไปยังแอโนดตรงกลาง แล้วเกิดจุดสว่างที่ฉาก นี่คือเป็นการตั้งสมมติฐานได้อีกแบบหนึ่งว่า ตัวรังสีตัวนั้นมาจากไหนกันแน่ เพราะอย่าลืมว่าภายในหลอดรังสีแคโทดตอนนี้มีสิ่งที่นำไฟฟ้าด้วยกัน 2 ตัวนำได้แล้วนะครับ คือแคโทดซึ่งมันทำจากขั้วโลหะ ประการที่ 2 คือแก๊สที่อยู่ด้านในนะครับ อาจจะเกิดจากอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือทั้งสองอย่างก็ได้แล้วแต่เราค่อยไปดูข้อพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าไอ้รังสีที่พุ่งออกมาจากแคโทดนะครับ มันมีประจุไฟฟ้าหรือไม่ ถ้ามันมีประจุไฟฟ้า ในเมื่อเราเพิ่มขั้วไฟฟ้าหรือสนามไฟฟ้าเข้าไป เจ้ารังสีที่เป็นเส้นสีแดงนั้นจะต้องเบี่ยงเบนแน่นอน ไม่ว่าจะเบนไปทางบวกทางลบก็ไม่รู้ เพราะเรายังไม่รู้ เพราะเวลาการเบนเข้าหามันขั้วมันต้องตรงกัน ขั้วมันจะต้องตรงกันข้ามกันนะครับ เพิ่มสนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้าเข้าไปปุ๊บนักเรียนเห็นว่าเส้นสีแดงเมื่อกี้วิ่งมาตามปกติใช่ไหมครับ ผ่านแอโนดปึ๊ดเลี้ยวเบนทันทีเลยครับ เบนไปหาขั้วบวก อันนี้เราสรุปได้เลยว่า รังสีที่พุ่งออกจากแคโทดผ่านไปยังแอโนด ไปกระทบฉากแล้วก็เบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้า มีรังสีเป็นประจุลบครับ ดังนั้นจึงทำให้ทราบว่าตอนนี้อะตอมเนี่ยมันมี2อย่าง ที่อยู่ภายในหลอดแก้วนี้ ก็คืออะตอมของแก๊ส กับอะตอมที่เกิดจากขั้วแคโทดคืออะตอมของโลหะเพราะขั้วโลหะเราทำจากขั้วโลหะทั้งคู่ระหว่างแอโนดกับแคโทด นะครับ จากนั้นผลก็เป็นแบบนี้เมื่อให้สนามไฟฟ้ารังสีเบนเข้าหาสนามไฟฟ้าขั้วบวก รังสีแคโทดมีอนุภาคเป็นประจุลบ และเรียกอนุภาคประจุลบนั้นต่อมาว่าอิเล็กตรอนนั่นเองครับ ทอมสันจึงสรุปว่ารังสีแคโทดจะประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบครับ เราเรียกว่าอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเนี่ย จะเป็นอนุภาคมูลฐานที่อยู่ในอะตอมของธาตุทุกชนิด ไม่เป็นไปอย่างที่ดอลตันได้พูดไว้ว่าอะตอมคือเล็กที่สุดแล้ว นะครับ จากนั้น อันนี้แบบจำลองอะตอมของดอลตันก็ต้องเริ่มที่จะต้องยกเลิกไปแล้วนะครับ จากนั้นทอมสันเปลี่ยนแก๊สครับ และเปลี่ยนขั้วโลหะดูเพื่อพิสูจน์ว่า อะตอมที่มีอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุลบเนี่ยมาจากขั้วโลหะหรือแก๊ส เพื่อคำนวณหาค่าอัตราส่วนประจุต่อมวล E by M นะครับ ก็คือ E อิเล็กตรอนหรือประจุนั่นเองครับ หรือบางตำราจะใช้ตัว C คูลอมก็ได้ครับ slash นะครับ by mass M มวล นะครับ ปรากฏว่าผลการทดลองเราจะเปลี่ยนทั้งแก๊สทั้งขั้วโลหะกี่ครั้งก็ตามแต่ อัตราส่วนประจุต่อมวลเนี่ยจะเท่ากับ 1.76 คูณ 10 ยกกำลัง 8 คูลอมต่อกรัมเสมอ คงที่ตลอดเวลา นั่นแสดงว่ารังสีเส้นสีแดงที่นักเรียนได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ทอมสันสรุปเลยว่ามันเกิดจาก อะตอมของขั้วโลหะ ที่อยู่ที่ขั้วแคโทดนะครับ แล้วก็อะตอมของแก๊สที่อยู่ภายในหลอดแก้ว ดังนั้นจะจึงสรุปได้ว่าอะตอมของธาตุทุกชนิดจะต้องประกอบไปด้วยอนุภาคลบ เราเรียกว่าอิเล็กตรอนนั่นเอง นะครับ นี่ครับ ดังนั้นในเมื่อเราทราบค่าประจุต่อมวลคือ 1.76 คูณ 10 ยกกำลัง 8 คูลอมต่อกรัมแล้วนะครับ เราก็ลองมาหา mass คือมวลดูว่า ตัวมวลเนี่ยเป็นไงบ้าง นะครับ เราลองมาหาตัวมวลดูว่าตัวมวลเป็นอย่างไรบ้างนั้น ก็คือวิธีการทำยังไง เอาอัตราส่วนประจุต่อมวลมาใส่เลยครับ นะครับเอาอัตราส่วนประจุต่อมวลมาใส่ จากนั้นหา mass ปรากฏว่าได้เท่ากับ 9.109 คูณ 10 กำลังลบ31 กิโลกรัมนะครับ นั่นแสดงว่านี่คือมวลอิเล็กตรอนซึ่งถ้านักเรียนดูให้ดีนะครับที่เลขยกกำลัง ลบ31กิโลกรัมน้อยมากนะครับ หรือ 9.11 คูณ 10 ยกกำลังลบ28 กรัมก็ได้ครับแล้วแต่เราจะใช้แต่ส่วนใหญ่แล้วหน่วยที่ใช้ก็คือเป็นกรัมนะครับ 9.11 นะครับปัดเป็นจุด11ไปเลยนะครับเวลาเราจะคำนวณหานะครับถ้าจำนวนอิเล็กตรอนเพิ่มมากขึ้นลูกๆนักเรียนก็เอาไปคูณเพิ่มได้เลยว่า1อิเล็กตรอนหนักเท่ากับเท่านี้กรัม10อิเล็กตรอนจะหนักเป็นเท่าไหร่หรือมีกี่คูลอมนะครับก็เป็นการหา factor ของมันเทียบอัตราส่วนก็ได้แล้วแต่ นักเรียนสะดวกแบบวิธีการใดนะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เรามาดูนะครับข้อสรุป อิเล็กตรอน1ตัวนะครับนักเรียน1ตัวหรือ1อิเล็กตรอนมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ จะมีประจุเท่ากับ 1.602 คูณ 10 ยกลบ 19 คูลอมป์ นะครับมีมวลเท่ากับ 9.11 คูณ 10 ยกกำลังลบ 31 กิโลกรัมหรือคูณ 10 ยกกำลังลบ 28 กรัมก็ได้ นี่คือค่าเราจะทราบหมดเลยตั้งแต่มวลแมส ตั้งแต่ค่าประจุไฟฟ้าและก็ตั้งแต่อัตราส่วนประจุต่อมวลเราสามารถหาคำตอบได้หมด นะครับ นี่คือค่าที่ได้ นะครับ อิเล็กตรอนต่อมวลนะครับ ประจุต่อมวลมีค่าไม่คงที่มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างชนิดแก๊สชนิดขั้วโลหะชนิดของสารที่ใช้ทำหลอดรังสีแคโทดครับ เดี๋ยวคาบต่อไปนะครับคลิปต่อไปเราค่อยมาดูตัวอย่างการคำนวณต่อนะครับว่าถ้าเราต้องการคำนวณหาจำนวนอิเล็กตรอนจำนวนประจุไฟฟ้ามีกี่คูลอมป์มวลของอิเล็กตรอนภายในอะตอมธาตุนั้นมีเท่าไหร่ เราค่อยมาดูในคาบถัดไปนะครับวันนี้ขอจบ การนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการสอนเกี่ยวกับเรื่องของที่ไปที่มาแบบจำลองอะตอมนะครับแบบแรกก็คือของดอลตันแบบที่2ของทอมสัน ซึ่งของทอมสันยังไม่จบนะครับยังมีนักเคมีท่านหนึ่งซึ่งเป็นทีมงานลูกศิษย์ของทอมสันนะครับคือเออร์เกน เคลสไตน์ นะครับซึ่งเป็นผู้ค้นพบ อนุภาคอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ภายในอะตอมของธาตุจึงทำให้แบบจำลองอะตอมของจอห์นดอลตันถูกยกเลิกไปในที่สุดแล้วก็ทอมสันก็ได้สร้างเป็นแบบจำลองแบบใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยเจอใน วีคถัดไปนะครับ สวัสดีครับ